ความเชื่อที่ว่าการรัดหน้าอกแน่นๆนานๆ หรือว่าการใส่บรารัดๆเนี่ยมันทำให้เกิดมะเร็งเต้านมนะ และทุกคนคิดว่าการแต๊บของมู่หลานเนี่ยจะทำให้มู่หลานเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมไหมคะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เปรมจากช่อง SudJeng ค่ะ ถ้าพูดถึงเจ้าหญิงดิสนีย์ที่สุดแสนจะคลาสสิก เพื่อนๆนึกถึงใครคะ แอเรียล จัสมิน เบล ซินเดอเรลล่า ออโรรา โพคาฮอนทัส และที่ขาดไม่ได้ก็คือมู่หลาน ซึ่งเนื้อเรื่องหลักๆของมู่หลานเนี่ย เพื่อนๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะว่ามู่หลานเนี่ยเขาจะต้องปลอมตัวไปเป็นผู้ชายเพื่อไปรบแทนพ่อ ซึ่งมู่หลานเนี่ยก็จะมีเนื้อหาที่แตกต่างกันเล็กน้อยในเวอร์ชั่นการ์ตูนแล้วก็เวอร์ชั่นที่เป็น live action นะคะ ซึ่งมู่หลานเวอร์ชั่นการ์ตูนนะคะ เผยแพร่ครั้งแรกในปี 1998 ตรงกับปีเกิดเราเลยทุกคน ตอนนี้ก็ 25 ปีแล้วอะหลังจากนั้นในปี 2020 นะคะ อย่างที่ทุกคนรู้ก็ได้มีการรีเมคมู่หลานฉบับ Live Action ขึ้นมา ซึ่งฉบับ Live Action เนี่ยห่างจากเวอร์ชันการ์ตูนทั้งหมดน่าจะ 22 ปีแล้วนะทุกคน 22 ปีเลยนะ ซึ่งในเวอร์ชันนี้นะคะทุกคนผู้กำกับเนี่ยเขาก็ได้เคารพต้นฉบับอย่าง Ballad of มู่หลาน หรือว่าตำนานวีรสตรีมู่หลานนะคะทำให้ในเวอร์ชันนี้นะคะ ทุกคนก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลง วัฒนธรรมที่จีนจีนมากยิ่งขึ้นนะคะ เพลงที่เคยร้องในอย่างเพลง Reflection เนี่ยก็จะไม่ได้ร้องแล้วเนาะ จะเป็นการแบบเปิดดนตรีดังขึ้นมาเฉยๆนะคะ และก็น่าจะมีสิ่งที่ขัดใจใครหลายๆคนรวมถึงเราด้วยก็คือมูชูที่หายไปทุกคน รวมถึงกระแสดราม่าต่างๆนะคะ ที่ทำให้มู่หลานเนี่ยอาจจะไม่ได้รับกระแสตอบรับอย่างที่ควรเนาะ แต่ในฐานะแฟนเจ้าหญิงดิสนีย์อย่างเรา ก็ต้องไปดูแน่นอนจ้า ซึ่งความคิดเรานะ เราว่ามันเป็นมู่หลานในอีกเวอร์ชั่นหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะ คือมันอาจจะเทียบกับเวอร์ชั่นการ์ตูนไม่ได้ 100% นะ แต่เราว่ากิมมิคเล็กๆหลายๆอย่างอะมันยังซ่อนความคลาสสิกตรงนั้นอยู่อะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นชื่อคนนะที่เขาใส่เข้าไปอย่างเงี้ย อย่างเหยาหลิงแล้วก็เฉียนโปอย่างเงี้ยทุกคน จิ้งหรีดอย่างเงี้ยทุกคนที่เราจะเห็นในเวอร์ชั่นการ์ตูนใช่ไหม แต่ว่าใน live action น่ะไม่มี ซึ่งจิ้งหรีดเนี่ยก็คือคริกเก็ต แต่ว่ามูชูเนี่ยจะเรียกว่าคริกกี้ใช่ไหม แล้วมันจะมีตัวละครนี้ทุกคนที่อยู่ใน live action น่ะ คือคนนี้ก็ชื่อคริกเก็ตที่แปลว่าจิ้งหรีดเหมือนกันนะ เจ๋งมาก แล้วพอเป็นเวอร์ชั่นนี้นะทุกคน เรารู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ความอลังการ เวลาดนตรีดังขึ้นมาอย่างเงี้ย คือถึงจะไม่มีคนร้องอ่ะ ก็ยังมีความแบบขนลุกอยู่อ่ะทุกคน คือมันยิ่งใหญ่จริงๆ ก็ทุกวันนี้เราก็ยังดูทั้ง2เวอร์ชันอยู่นะคะ ถ้าอยากดูแบบการ์ตูนฮาๆหน่อย มีความคลาสสิกคลาสสิก เราก็จะดูมู่หลานในเวอร์ชันการ์ตูนนะคะ แต่ว่าถ้าอยากดูแบบแอคชั่นแอคชั่นนิดนึงเนี่ย เราก็จะไปดูในฉบับ live action นะคะ เพราะว่าเพลง Reflection อ่ะ เราก็แบบลองได้ทั้ง2เวอร์ชันเลยอ่ะ ซึ่งถ้าในเวอร์ชันการ์ตูนนะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามู่หลานเนี่ยเขาก็ได้มีการปลอมตัว โดยการที่เขาเนี่ยแบบ ตัดผมนะคะให้สั้นเนาะแล้วเขาก็มีการเอาผ้ามาพันตัวนะคะซึ่งถึงแม้ว่าในการ์ตูนเนี่ยเราจะไม่เห็นฉากที่มู่หลานนะเอาผ้ามาพันหน้าอกนะคะแต่ว่าเราก็จะเห็นในฉากที่มู่หลานโดนจับได้นะทุกคนในฉากนี้คือเราจะเห็นว่ามู่หลานนะมีผ้าพันที่ตัวอยู่ค่ะส่วนในฉบับ live action นะทุกคนเราจะเห็นเลยว่ามู่หลานนะเขาไม่ได้ตัดผมออกเขาแค่แบบ รวบผมเอาอย่างนี้เนาะแล้วเขาก็มีการเอาผ้ามาพันตัวเนาะซึ่งใน live action เนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามู่หลานนะมีการเอาผ้ามาพันหน้าอกจริงๆก่อนที่จะเอาชุดเกราะของพ่อมาใส่นะคะหรือเรียกอย่างว่ามู่หลานแต๊บนั่นเองค่ะ และทุกคนคิดว่าการแต๊บของมู่หลานเนี่ยจะทำให้มู่หลานเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมไหมคะในคลิปนี้มีคำตอบค่ะการรัดหน้าอกหรือว่าการแต๊บนะคะเป็นวิธีการที่ทำให้หน้าอกเนี่ยมันมีความแบนราบมากขึ้นซึ่งจะนิยมใช้ในชายข้ามเพศหรือว่ากลุ่มสาวหล่อนั่นเองค่ะซึ่งปัจจุบันนะคะทุกคนการรัดหน้าอกเนี่ยสามารถทำได้หลายวิธีไม่ว่าจะเป็นเสื้อกล้ามทอมสเตย์รัดหน้าอกหรือว่าเทปรัดหน้าอกค่ะซึ่งปกติแล้วอะทุกคนในการรัดหน้าอกอะทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วเนาะคือเวลารัดทีนึงคือมันก็ต้องรัดไปทั้งวันอะดังนั้นมันก็อาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงได้นะทุกคนที่พบบ่อยๆเนี่ยก็อย่างเช่นมีอาการคันเจ็บหรือปวดบริเวณที่ถูกรัดนะคะหรือว่ามีอาการอึดอัดทำให้ผู้ที่รัดเนี่ยมีอาการหายใจลำบากนั่นเองค่ะซึ่งเมื่อก่อนนะทุกคนน่าจะได้ยินความเชื่อที่ว่าการรัดหน้าอกแน่นๆนานๆหรือว่าการใส่บรารัดๆเนี่ยมันทำให้เกิดมะเร็งเต้านมนะทุกคนคือการใส่ที่รัดหน้าอกหรือว่าการใส่บราเนี่ยมันแบบทำให้การไหลเวียนเลือดแล้วก็น้ำเหลืองลดลง
ซึ่งการไหลเวียนเลือดที่ลดลงเนี่ยจะไปทำให้ออกซิเจนในเลือดลดลง การที่ออกซิเจนในเลือดลดลงเนี่ยก็จะทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงตรงนั้นได้ไม่เพียงพอ หรือว่าการที่น้ำเหลืองเนี่ยที่มันไหลเวียนที่ลดลงอ่ะทุกคนมันทำให้แบบว่าสารพิษถูกขับออกได้ลดลง แล้วก็มีสารพิษสะสมในร่างกายที่มากขึ้นอย่างเงี้ยทุกคน แล้วการที่สารพิษสะสมในร่างกายมากขึ้น ก็จะทำให้เกิดการอักเสบ แล้วก็ทำให้เกิดมะเร็งเต้านมได้
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะทุกคนไม่จริงนะคะ ยังไม่มีข้อมูลทางการแพทย์หรือว่าการศึกษาที่บอกว่าการรัดหน้าอกเนี่ยทำให้เกิดมะเร็งเต้านมได้ค่ะ เพราะว่าความจริงแล้วนะทุกคนมะเร็งเต้านมเนี่ยจะมีปัจจัยมาจากพันธุกรรมพฤติกรรมอาหารการกินต่างๆการเทคฮอร์โมนหรือว่าความผิดปกติของเซลล์ท่อน้ำนมซะมากกว่านะคะดังนั้นมู่หลานเนี่ยไม่เสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมแน่นอนค่ะยกเว้นว่าแม่ย่ายายของมู่หลานเนี่ยจะมีประวัติในการเป็นมะเร็งเต้านมมาก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมู่หลานก็ไม่แน่ค่ะ นอกจากนี้นะทุกคนเขาก็มีคำแนะนำสำหรับคนที่รัดหน้าอกนะคะเพื่อไม่ให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวก็คือใส่ที่รัดหน้าอกให้พอดีกับตัวเองนะคะไม่รัดจนเกินไปแล้วก็ไม่รัดหน้าอกนานเกิน 8-12 ชั่วโมงและไม่รัดตอนนอนค่ะ เป็นไงทุกคน คลิปนี้สอนให้รู้ว่ามู่หลานไม่เสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ รวมถึงสาวหล่อหลายๆคนก็จะได้สบายใจกันเนาะ แต่ว่าอย่าลืมทำตามคำแนะนำด้วยนะคะ ก่อนจากกันไปนะทุกคน เราขออวยนิดนึง คือนอกจากเพลงที่ดังขึ้นมาแล้วทำให้เราขนลุกในหนังแล้วอะ คือมันจะมีฉากนี้ทุกคนที่เราแบบรู้สึกว่าเราขนลุกอะ คือมันเป็นฉากที่ธรรมดาไม่ได้แบบมีอะไรสำคัญมากมายนะทุกคน แต่ว่าเราไม่รู้ว่าคนอื่นรู้สึกไหมอะ คือมันเกิดจากการที่เราอะร้องเพลงจะสร้างนายเป็นชายแท้ หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษก็คือ I will make a man out of you นะทุกคน แล้วมันจะมีท่อนหนึ่งในเพลงเวอร์ชั่นภาษาไทยนะ ที่มันจะร้องว่าแสนเยือกเย็นสงบใสแต่ภายในร้อนแรงอะทุกคน แล้วในหนังอะทุกคนดูฉากนี้นะ
ต้องเยือกเย็นสงบใส แต่ภายในร้อนแรง
ดูดิทุกคนเห็นไหมเราบอกแล้วว่าเขาใส่กิมมิคเล็กๆที่มันแบบเห็นถึงความคลาสสิกจริงๆอะ คือคนอื่นเราไม่รู้ยังไงนะ แต่สำหรับเราอะมันดีมากอะ เจ๋งอะ จบแล้วทุกคนที่เราทำคลิปรีวิวหนังหรือว่าทำคลิปให้ความรู้จากหนังกันแน่เนี่ย ไหนๆเราก็พูดเรื่องหนังมาเยอะขนาดนี้แล้วเนาะ เราขอปิดคลิปด้วย1ซีนที่เราชอบมากๆในมู่หลานเวอร์ชันการ์ตูนนะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดสาระเจ๋งๆจากพวกเรานะคะ หรือใครอยากคอมเมนต์มาคุยหนังมาคุยความรู้ หรือว่าอยากให้เรามาพูดเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย